เจ็ดหมื่นสามพันล้านในตลาดหุ้นไม่ต้องเสียภาษีเข้าใจคือทุกคนอยู่ในมาตรฐานเดียวกัน
มาตรฐานเดียวกันหมดครับ
ถูกไหมฮะใครมากใครน้อยตัวเงินไม่เกี่ยวกฎเกณฑ์เดียวกันแต่ก็จะมีคนบอกว่าไอ้ช่วงก่อนหน้าที่พี่มีการโอนหุ้นให้กับน้องให้กับใครต่อใครตอนนั้นสรรพากรก็ไปบอกว่าช่วงนั้นเนี่ยไปบอกว่าไว้ขายมีกำไรถึงจะเก็บ
ครับ ใช่ครับ
แต่พอขายมีกำไรบอกว่ามาขายในตลาดหุ้นก็ไม่ต้องเก็บคุณทักษิณเข้าใจไหมฮะตรงนี้
อ๋อ คืออย่างนี้นะเดิมที่ต้องเอางี้ก่อนนะ หุ้นทั้งหมดเนี่ยเดิมเนี่ยคือหุ้นอยู่ในตลาดหลักทรัพย์อยู่แล้ว
ฮะ
หุ้นอยู่ในตลาดหลักทรัพย์อยู่แล้ว
ครับ
เป็นหุ้นที่ขายเมื่อไหร่ก็ไม่ต้องเสียภาษีอยู่แล้ว
อืม
ถึงแม้จะโอนโอนยังไงก็ไม่เสียภาษี
ฮะ
นะครับถ้าถ้าในตลาดหลักทรัพย์นะครับถ้านอกถ้าถ้าถ้าโอนนอกตลาด
อืม ฮะ ฮะ
ถ้าอยู่ในราคาพา
ฮะ
ราคาไม่มีกำไรเนี่ยไม่ต้องเสียภาษี
อืม ฮะ
แต่ถ้าหากว่า เอามา หุ้นในตลาดเนี่ยซื้อขายในตลาดมันไม่เสียภาษีอยู่แล้ว
เออ
อันนี้มันเป็นหลักทั่วไปเลยฮะ
คือมันมีมันมีผมอันนี้ก็เป็นเรื่องเทคนิคของภาษีนะไม่ละไม่ทราบไม่รู้ท่านนายกรู้ละเอียดขนาดไหนยังไง
ใช่
ก็คือว่าเขาที่ฝ่ายที่เขากล่าวหาเนี่ยเขาบอกว่าตอนที่มีการโอนไปเนี่ย
อืม
ก็คงจะนอกตลาดละหนึ่งบาท
โอนให้ลูกไง
โอนให้ลูกแล้วก็มีให้น้องน้องให้อะไรยังไงเนี่ยนะฮะ
ก็พี่น้องให้กันโอนขายกันได้ในราคาต้นทุนไม่เป็นไร
ตอนนั้นมีการไปบอกว่า จะเก็บภาษีต่อเมื่อขายแล้วมีกำไร
ถ้าขายมีกำไรคือถ้าขายนอกตลาดครับ ถ้าขายในตลาดมีกำไรเขาไม่เก็บไง
ฝ่ายที่เขาครหาเขาก็เลยบอกอ้าวพอตอนนั้นบอกว่าขายขายเมื่อมีกำไร
ก็ลอง มาลองไปถาม
พอถึงเวลาก็ขายในในตลาดก็ไม่ต้องเสียภาษีอีก
อ้าวก็ขายในตลาดมันไม่ต้องเสียภาษีไง
อืม
เขาถึงขายในตลาดกันไง
ฮะ
แล้วในตลาดเพราะในเขาถึงต้องการให้ตลาดหลักทรัพย์เนี่ยเป็นที่ระดมทุน
อืม อืม
มีโบรกเกอร์โบรกเกอร์ก็ได้ค่าธรรมเนียมค่าธรรมเนียมก็เสีย
อืม
แวต
ครับ
นะครับ
ฮะ
มันมีระบบของมันอยู่ของมันตรวจสอบกันหมด
อันนี้ก็เหมือนกับเทคนิคการหลีกเลี่ยงภาษีไหมหรือ
มันเป็น ไม่ใช่เลยฮะไม่ใช่เป็นการหลีกเลี่ยงภาษีเลยมันเป็นเรื่องของที่ที่มันเป็นเรื่องปฏิบัติทั่วไปเขาทำกันฮะ
วางแผนภาษี
ไม่ใช่เลยครับ
หรือว่านี่เป็นปกติเลย
เป็นปกติฮะ การซื้อขายในตลาดทรัพย์เป็นเรื่องปกติ
หมายถึงว่าขั้นตอนตอนที่โอนมาก่อนที่จะมาถึงขั้นนี้อะไรยังไงเนี่ยนะฮะเป็นปกติ
โอนมันก็โอนหุ้นที่อยู่ในตลาดหลักทรัพย์เดิม
อ่าเข้าใจฮะ
มันเปลี่ยนชื่อ
ฮะ
เปลี่ยนชื่อของในระหว่างครอบครัว
อืมมันมีอีกจุดหนึ่งผมถามไปหมดเลยนะฮะนายกคงติดตามข่าวแล้ว
อ่า อ่า
อันนี้ฝ่ายประชาธิปัตย์เขาบอก Ample Rich
ครับ
นะฮะโอนหุ้นกลับมาให้คุณพันทองแท้
ครับ
ถูกไหมฮะตอนนั้นมาหนึ่งบาท
ครับ
แล้วก็อีกสามวันก็ขายให้กับเทมาเซก
ครับ
วันที่ยี่สิบสามเนี่ยนะฮะ
ครับ
เขาก็ไปดูข้อกฎหมายที่ฝ่ายค้านเขาบอกว่าไอ้นี่เนี่ยเหมือนกับว่าคุณพันทองแท้ได้หุ้นที่ตัวเองเป็นกรรมการ
ครับ
เพราะฉะนั้นมันจะต้องเสียภาษีเหมือนกับพนักงานกฟผ
ไม่คนละเรื่องกันเลย
อ่ะอธิบายไงฮะ
เขาเป็นเจ้าของบริษัท
อืม
คือบริไอ้ไม่ใช่เป็นกรรมการเป็นเจ้าของ
ครับ
เป็นเจ้าของฮะตอนนั้นที่ผมผมโอนเพราะเดิมทีเดียวแอมเปอริชเนี่ยเป็นชื่อของผมตอนก่อนผมจะเข้าการเมือง
อืม อืม ครับ
เพราะว่าเนื่องจากว่าเตรียมจะเอาไปจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ที่นิวยอร์ก เมื่อจะเป็นจดทะเบียนตลาดหลักทรัพย์ที่นิวยอร์กเนี่ย
อืม
คือหุ้นเนี่ยมันจะมีสัดส่วนที่เป็นต่างประเทศกับสัดส่วนที่เป็นไทย
ครับ
ใช่ไหมครับนี้เราก็ต้องการจะเอาหุ้นเราเนี่ย ไปจองส่วนที่มันเป็นต่างประเทศไว้
อืม
ไปจองส่วนต่างประเทศไว้เพราะจะได้เอาไปขายที่ตลาดหลักทรัพย์เพราะเดี๋ยวฝรั่งซื้อต่อไปเนี่ยมันจะได้เป็นของฝรั่งมันจะได้เป็นหุ้นส่วนส่วนฝรั่งส่วนส่วนต่างประเทศ
ฮะ ฮะ อืม
มันต้องเป็นมันมันเลยต้องไปจองไว้ก็เอาหุ้นส่วนหนึ่งเนี่ย
ฮะ ฮะ
ไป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 จดทะเบียนในชื่อแอมเปอริช
ครับ
และเพื่อไปจองหุ้นส่วนเป็นฝรั่งไว้
อืม
นะครับ
ฮะ
แล้วทีนี้พอผมเข้าการเมืองบริษัทนี้ก็ ยกให้ลูก
ครับ
ใช่ไหมครับพอยกให้ลูกปุ๊บเนี่ย
ฮะ
ก็เป็นเป็นมันก็จะเป็นหุ้นดั้งเดิมที่อยู่ในตลาดอยู่
อืม
เมื่อหุ้นตรงนี้เนี่ยถึงเวลาเนี่ย ถ้าสมมุติว่าผมขายถ้าลูกขายในนามแอมเปอริชเนี่ย
ฮะ อืม
ลูกก็จะต้อง ลูกก็จะต้องเงินก็ต้องอยู่ต่างประเทศ
ครับ
แต่ ลูกเนี่ยเขาต้องการให้เอาเงินเข้ามาไว้ในประเทศไทย
ฮะ อืม
เพราะเงินอยู่ในประเทศไทย เงินอยู่ในประเทศไทยเงินก็ไปฝากที่ธนาคาร
ฮะ
ธนาคารก็ไปปล่อยกู้
ครับ
เงินเศรษเงินเศรษฐกิจมันก็จะลงไปสู่ระดับนั้นเงินอยู่ในประเทศดีกว่า
อืม
นั่นคือเขาตั้งใจเอาเงินไว้ในประเทศ
อืม
ก็มีการโอนกลับมาไว้ในประเทศไทยแล้วหุ้นนี่ถามว่ามันเป็นของใครก็เป็นของเขาตั้งแต่ต้นนั่นแหละ
อืม
มันไม่ได้ไปมันไม่ได้เปลี่ยนไปเปลี่ยนมามันเป็นของเขานั่นแหละ
คนละเรื่องกับที่ฝ่ายค้านบอก
คนละเรื่องกันเลยไม่ใช่เป็นกรรมการ
อ่า
มันคนละเรื่องกันมันเป็นเจ้าของไม่ใช่กรรมการไม่ใช่ไม่ใช่เจ้าของ
เหมือน คุณทักษิณก็บอกว่านี่เป็นอีกบรรทัดฐานหนึ่งคือไม่ใช่อีกบรรทัดฐานคืออีกกรณีหนึ่งซึ่งคนละเรื่องกับแบบนั้น
คนละเรื่องเลย คือ
อันนั้นเนี่ยสมมติว่าผมเป็นพนักงานบริษัทหรือผมเป็นเป็นกรรมการบริษัท
คนละเรื่องกันไม่เพราะ
ถึงเวลาบริษัทเพิ่มทุนเอาหุ้นให้ผม
อ่า
ผมต้องเอาหุ้นตัวนั้นไปเสียภาษีเทียบกับราคาตลาดว่าผมซื้อต่ำกว่าเท่าไหร่ผมต้องเสียภาษีส่วนต่างถูกไหมฮะอันนี้คุณทักษิณบอกคนละเรื่องเหรอ
ใช่ อันนี้เขาเป็นเจ้าของไม่ใช่เป็นกรรมการ
เออ
เป็นเจ้าของบริษัทเลย
ไหนๆพูดถึง Ample Risk ทำไมต้องที่คุณทักษิณบอกไปจดเพราะเตรียมจะเข้าตลาดนิวยอร์ก
ใช่ครับ
ถูกไหมฮะ
ใช่ครับ
แล้วก็ในในเอกสารวันนี้ทำเอกสารชี้แจงออกมาเนี่ยนะฮะ
ใช่ครับ